ครับวันนี้พาลูกชายมากู้เบ็ดตอนเช้าครับ ปักไว้แต่เมื่อคืน ฝนตกนะครับเมื่อคืน ไปอันนั้นโดนไหมลูก
ไม่อันนั้นเห็นแต่เขียดอะ
อันนั้นไม่โดนนะครับ เขียดยังอยู่อยู่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้นี่เลยครับตัวไหนที่ยังไม่โดน นี่อีกขั้นหนึ่งโดนไหมลูก
น่าจะดู
อู้เขียดลอยฟ้าเลยเห็นไหมนะ
แน่
นั่นไงเขียดลอยฟ้านะ
<laughs> อย่างนี้แหละ
มาขึ้นมาดูขาอันนี้
ปลามันชอบกระโดดกินไม่ซ่อน
ไปวิ่ง วิ่ง โดนไหมลูกหลังเนี้ย
เน้นเบ็ดเป็นแหละ
โอ้คันนี้หลังโก่งเลยครับ ไหนหลังโก่งอยู่ไหมปลาอยู่ไหม
อยู่
โอ้คันขยับดึบดึบดึบอยู่ครับ ถอดออก
ถอดแล้ว
ถอดแล้ว ลงไปได้ไหม
ไม่
ลงไปดึงขึ้นมาดิโอ้นะครับติดอยู่ในกอหญ้าครับ
ไปช่อนไปช่อนกินช่อน
ปลาอะไรลูก
ไปช่อน
ชนนะ นะครับขาวๆติดในกอหญ้า เอาถือกระชังไว้ เดี๋ยวพ่อจะปลดให้ อุ้ยน้ำลึกไหมเนี่ย
น่าจะลึกนะ
นี่ครับปลาช่อนตายยังไม่รู้ โอ้โห
สวย
ใสสวยไหมนะครับ ยกขึ้น ยกจับสวะออกจับเชือกเบ็ด นี่ครับโดนปลาช่อน ใสแดดเดียวครับ นี่ครับลูกชายมากับลูกชายตอนเช้า ตายังตูบไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวปลดแล้ว เดี๋ยวรอชมว่าตัวจะมีตัวต่อไปไหมครับผม นี่ครับก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับโน่นเบ็ดปักไว้อยู่ ยาวมาฝั่งนี้ ครับ